สวัสดีค่ะ พบกับรายการมีหมอเป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นหมอกับดิฉัน Nuch.Noppawan ค่ะ คุณผู้ชมคะหลายคนค่ะชอบไปหาซื้อครีมบำรุงผิวหน้าให้หน้าใสหน้าเด้งหน้าแบบว่าผ่องเหลือเกิน ปรากฏว่าใช้ไปใช้มาแล้วมีสารสเตียรอยด์เนี่ยผสมอยู่แล้วหน้าพัง เอ๊ะ ประเด็นแบบนี้เนี่ยเราจะมีการแก้ไขหรือว่ารักษาอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะการกู้หน้าพังจากสารสเตียรอยด์ค่ะ จะไปพูดคุยกับนายแพทย์ภัทรวิทย์สารคุณท่านเป็นแพทย์ด้านความสวยความงามและผิวพรรณอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะหมอวิทย์คะ
ครับสวัสดีครับ
หมอวิทย์คะ ปรากฏว่าหลายคนเนี่ยเอ่อเพื่อนบอกซื้อตัวนั้นสิเธอหน้าใสตัวนี้สิหน้าออร่าตัวนี้สิหน้าผ่องเหลือเกิน ปรากฏว่าใช้ไปใช้มาตัวนู้นตัวนี้หน้าพังจากสารสเตียรอยด์อันนี้เราจะกู้หน้าพังเนี่ยจากสารพวกนี้เนี่ยได้ยังไงบ้างล่ะคะ
ไอ้อาการพังเนี่ยพังมาเนี่ยต้องดูว่าอ่ะพังมากพังน้อยพังขั้นสูงสุดเพราะว่าที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องสิวเนี่ยหมอคะหนูเป็นสิวนู่นนี่นั่นมาขอยาสิวแต่จริงๆเนี่ยต้องซักประวัติซื้อครีมตามตลาดหรือว่าตามเน็ตมาเปล่าครีมหน้าขาวใสครีมลดสิวเท่าที่ผมเห็นก็บางคนใช้นานจนขนขึ้นเห็นเส้นเลือดหน้าบางนะครับก็รักษาตามอาการว่าสมมติเป็นสิวมาต้องรักษาเรื่องสิวด้วยนะครับรักษาเรื่องผดสำคัญที่สุดก็คือต้องป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นโดยการหยุดต้องหยุดก่อนเอออย่าให้หน้าแห้งก็ทาอะโลเวราวิตามินอีบำรุงอย่าให้แห้งทานน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆเราจะซ่อมแซมผิวเราได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็มาฉีดมาเด้เพื่อขับพิษสเตียรอยด์หรือว่าทำปรับสมดุลหน้าจะมีความเชื่อพวกนี้อยู่หลายอย่างซึ่งพวกนั้นก็ถือว่าช่วยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการกู้หน้าที่กลับมาได้เร็วทีนี้คนไข้จะถามเรื่องเลเซอร์
อืมค่ะ
เลเซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีผลต่อปลายเหตุก็คือพวกสิวผดผื่นแต่ว่าบางทีความเห็นผมรู้สึกว่ายิงเลเซอร์แล้วบางทีหน้ามันบางเราอาจจะพักเรื่องเลเซอร์ไว้ช่วงแรกๆก่อน
อืม
รักษาโดยที่อื่นไม่ใช่เลเซอร์ก่อนอ่านะครับประมาณนี้แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องจากตัวคนไข้เองเราต้องวินิจฉัยได้แล้วก็ปรับปรุงที่ตัวคนไข้เองด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะคุณหมอคะแล้วบางคนที่มีอาการแบบแพ้หนักอย่างเป็นสิวหัวหนองทั้งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยมันต้องต้องต้องรักษาแบบไหนยังไงบ้างล่ะคะ
คือต้องรักษาแบบสิวอะครับก็คืออ่าหลักการดูถ้ามีหนองก็ติดเชื้อก็บางทีกดเจาะหนองออกนะครับทานยาแล้วก็ให้คนไข้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ระคายเคืองหน้าไม่กัดหน้านะครับ
อืมเรื่องสุขภาพต้องเช็คชัวร์ก่อนแชร์นะคะวันนี้ขอบคุณหมอวิทย์เป็นอย่างมากนะคะคุณหมอขอบพระคุณค่ะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ